ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาสอน เติมเงินโดยโอนผ่านธนาคารนะครับผมให้มาในส่วนของธนาคารนะครับ จากนั้นให้ทำการโอนเงินมาบัญชีผมนะครับหรือว่าพร้อมเพย์มาเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ300 บาทนะครับโอนมาที่บัญชี 4592285342 นะครับก็คือบัญชีนี้นะครับผม จากนั้นผมจะแจ้งโอนนะครับผม รหัสผู้ใช้งานนะครับก็คือรหัสที่เราสมัครนะครับผม ธนาคารนะครับให้เลือกเป็นธนาคารไทยทหารไทยนะครับหรือว่าพร้อมเพย์นะครับผมจำนวนเงิน300นะครับ วันที่ดูตรงไหนนะครับในสลิปจะมีวันที่บอกอยู่นะครับ 22/03/2017 10:16 น.นะครับ2017 ก็ได้นะครับหรือว่า2560ก็ได้นะครับอยู่ที่สะดวกเลยนะครับ พอกรอกวันที่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมให้กดที่เลือกไฟล์นะครับก็คือหลักฐานการโอนนะครับก็คือภาพสลิปนะครับผมกดเลือกมานะครับ จากนั้นกดแจ้งโอนเงินเลยนะครับผม พอแจ้งทำรายการแจ้งโอนเงินเรียบร้อยนะครับก็ให้อ่านตามนี้นะครับสามารถตรวจสอบโอนเงินผ่านหรือไม่ผ่านได้ที่คลิก นะครับตรงนี้รออนุมัตินะครับผม ผมจะแจ้งโอนเงินแบบปลอมๆไปอีกรอบหนึ่งนะครับ กรณีที่กรอกวันที่เวลาผิดแล้วก็ไม่ได้ใส่ไฟล์นะครับถ้าเราแจ้งโอนไปนะครับผม ก็รออนุมัติเหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอเช็คนะครับผมสักครู่หนึ่ง นะครับผมตอนนี้ผลผ่านไม่ผ่านก็มาแล้วนะครับผมกรณีที่1นะครับโอนแบบใส่สลิปจริงนะครับผมเวลาถูกต้องนะครับก็เหรียญที่ได้ตามนี้เลยนะครับกรณีที่2เราไม่ใส่สลิป และก็วันที่ไม่ถูกต้องนะครับเวลาไม่ถูกต้องก็คือไม่ผ่านนะครับผมอันนี้มันผมจะเช็คด้วยตัวเองนะครับผม ถ้าคนที่มีสลิปแต่สลิปไม่ชัดเนี่ยผมแนะนำให้เขียนวันที่ให้ชัดเจนนะครับผมวันที่เวลาสำคัญนะครับ การเติมเงินผ่านธนาคารก็เพียงเท่านี้ครับผมครับสวัสดีครับ